ตอนนี้คุณฌอนจะไปไหนครับ
จะไปดูต้นไม้
ไปสำรวจอะไรเอ่ย
สำรวจหอย
สำรวจหาหอย
หอย
หอย หอยเล็กๆน่ะเหรอ มีอะไรอีกที่ฌอนอยากสำรวจ มีอะไรอีกครับ
หอยหอยที่มันกบหน้าลงไป
อือฮึ
เนี่ย
อ่าอ่าแล้วมันก็เอาก้นหอยชูขึ้น อ่า แล้วมันก็กระดืบกระดืบกระดืบด้วยเมือก อืม เคลื่อนไหวด้วยกล้ามเนื้อของมัน ดึบดึบไป โอเค ตามไป เอ้ยนำไปเลย ไปนะ
วางฉาดได้ด้วย
ให้ระวังสัตว์ร้ายด้วย โอเคไฟของไฟไป
ชุดครูกระต่าย
สัตว์ที่ใจดีที่สุดคือกระต่าย ทำไมฌอนคิดว่ามันคือกระต่ายครับ
กระต่ายมันกระต่ายมันกระโดดจึ๊ก
อืม มันน่ารักเหรอ
น่ารัก
โอเค อ่ะไป จะเจอกระต่ายไหมล่ะคืนนี้
ก็ไปสวนสวนนู่น
อ๋อ อยู่สวนสัตว์นู้นเหรอกระต่าย อืม
เออ
อืม ข้างบนมีอะไรล่ะ
ดาว
มีดาวเต็มท้องฟ้า อ๋อไหนมีไหม
แล้วก็จะมีลูกไก่ออกมา
ดาวลูกไก่ ดาวลูกไก่ออกตอนใกล้สว่างนะ คุณแม่ว่า อ่ะคุณฌอนมีไหม มันไม่มีเหมือนคราวที่แล้วที่เราสำรวจนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่หน้าฝนน่ะ ถ้าหน้าฝนก็จะมีสัตว์เยอะแยะออกมา ตอนนี้มันหน้าหนาวอ่ะ ก็จะไม่เห็น ก็จะไม่เห็นทากเนี่ยจะให้เจอมดนี่ไง มดมดมด เจอมดตัวเล็กๆ อืม มดดำ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราไม่ต้องไปใกล้มันนะ ดูห่างๆ
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้นี่ดอกไม้
อะไรครับ
ตัวมัน
เจอมด
จะ หมดขึ้นอะไรเนี่ย
อืม ไหนมันขึ้นอะไรอะ
เนี่ยมันขึ้นอะไรเนี่ยเนี่ย
มันขึ้นดอกไม้ อ๋อ มดกำลังขึ้นดอกไม้ มันอาจจะหากินน้ำอะไรหรือเปล่าสักอย่าง อันนู้นหมาหรืออะไรอ่ะ เห็นไหม ไกลๆนู้น
คนอื่นเขาบอดไฟ
นั่นไงหมาแน่เลยนั่นน่ะ คนอื่นเปิดไฟ อันนั้นเป็นไฟเสาทาง เกี่ยวตรงไหนครับ
ก็น่านะไฟไฟกับ
อ๋อ ป้าย ป้ายปั๊ม ป้ายปั๊มหรือเปล่า ปั๊ม ไกลๆนู่นเหรอครับ
อืม
ปั๊มปตทไหม ฌอนเห็นดาวไหม
ดาว
เต็มท้องฟ้าเลยเนาะ
อืม
สวยมากๆเลย แต่ว่ากล้องเราก็มองไม่เห็นดาวนะ กล้องมองไม่เห็นดาวเห็นแต่ต้นไม้ ข้างบน เออนี่
อุ้ย
ทากลิ้นหมา นี่ไง
ดี
อุ้ยมีหอยด้วย เนี่ย
อุ้ย
อ่ะ นี่ให้ดูทากลิ้นหมา เห็นไหม เนี่ย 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 นี่คือทากลิ้นหมา
อันนี้อ่ะเนี่ย
มัน อันนี้ก็คือหอย นี่
หอย
หอยมันมาหากินซาก ซากสัตว์ อ่ะมีเสียงตัวอะไรร้องสักอย่าง
อุ้ยมด มด มด
อ่ะ แล้วก็มีมดด้วย
ทำไมมี
มดดำไต่ไปมา
ทำไมมันต้องหา
ตัวเหมือนจิ้งหรีดหรืออะไรอ่ะ
นั่นตรงนั้นด้วยมีมี
นี่อะไรครับตกใจ
นั่น
นึกว่างูไม่ใช่
นั่น อันนี้มันตอกไม้
อ๋อมีมด
อันนี้ตอกไม้
อืม นี่ดอกไมู
น
้
น
อุ้ยูแต่ดูนี่สิ
ชี
ไอ้ลิ้นหมานี่มีตั้งสอง
สอง
มีสองตัวเนี่ย เนี่ย ไหนช้อนเห็นไหม เนี่ยตัวที่หนึ่ง อันนั้นตัวที่สอง มันอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันใกล้กับท่อ ตรงนี้มีท่อนี่มีความชื้นเนี่ย ส่องไปดูซิข้างล่างท่อมีอะไร เนี่ยท่อ ท่อ ท่อน้ำทิ้ง
โอ้ย ขอโทษ
หนูโดนไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่หนูเหยียบ
ไม่เป็นไรอย่าไปใกล้มัน นี่เมือก เมือกมันมีเมือกมันด้วยอ่ะ เวลามันเคลื่อนไหวแต่ละที่มันต้องมีเมือก ช่วยในการเคลื่อนที่ด้วยนะ มันคายเมือกออกมา ข้างล่าง มีอะไรมั่ง
มี
กลับบ้านได้นะ กลับบ้านกันเถอะ กลางคืนเนาะ มาสำรวจเท่านี้ก็พอนะ โอเค บ๊ายบายนะ
สองชั้นอ่ะ
หนูจะนอนเตียงสองชั้นเหรอครับ
อืม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
โอเค บ๊ายบายก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ
ไป ไป ไป